สวัสดีครับ ผมดิวโดนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกมถังซานที่เรารักกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเกม douluo dalu สัประยุทธ์เทพวิญญาจารย์ ในวันนี้นะครับผมจะให้ดูในส่วนของตัวกิจกรรมใหม่ ก็คือกิจกรรมยุทธนาด่านเจียหลิงนะครับว่าเล่นยังไงอะไรยังไงบ้างครับ โดยคลิปนี้นะครับยังไม่เต็ม 100% ดังนั้นแล้ว ผมคิดว่าไม่ 100% เพราะว่าตรงผมต้องรอดูวันพุธกับวันทีว่าวันพุธอาจจะมีที่ผมต้องการจะรู้เพิ่มเติมหรือเปล่านะครับโดยกิจกรรมนี้นะครับอันดับแรกสุดนะครับเงื่อนไขในการลงของแต่ละกิลด์นะครับ เพื่อนๆจะต้องมีคน active ในกิลด์ทั้งหมด 10 คนขึ้นไป อันนี้ผมเห็นภาพจากในกลุ่มคนแปะมานะ แล้วก็อันดับต่อไปครับ แต่งตั้งครับตรงนี้สำคัญยังไงครับโดยปกติทั่วไปนะครับคนที่ไม่ได้มียศตรงนี้นะครับก็คือไม่ได้เป็นนายพลหรือเป็นพลเอกนะครับพวกคุณจะมีรอบในการตีเมืองอยู่แค่3รอบเท่านั้นและนอกนั้นจะเป็นรอบรีครับโดยรีรอบผมไม่แน่ใจว่าแต่ละยศได้ต่างกันเพิ่มหรือเปล่านะครับโดยพลเอกนะครับเพิ่มขึ้นมาได้1รอบครับแล้วก็ นายพลนะครับจะตีเพิ่มขึ้นมาได้อีก2รอบครับก็คือพลเอกตีได้4รอบแล้วก็นายพลตีได้5รอบนะครับสำหรับตรงนี้ก็ให้คนที่พลังแน่นๆไปขึ้นข้างบนดีกว่าเอาแบบชัวร์ๆเลยนะครับ โดยอันดับต่อไปนะครับวิธีการลงป้องกันวันจันทร์เป็นวันป้องกันวันอังคารวันโจมตีวันแรกแล้วก็วันพุธครับเป็นวันป้องกันอีกวันหนึ่งส่วนวันพฤหัสเป็นวันโจมตีอีกวันหนึ่งนะครับ โดยมาถึงนะครับคุณจะไม่สามารถตีเมืองไหนได้เลยถ้าเกิดคุณยังตีเมืองกลางไม่แตกโดยของผมเนี่ยจะเป็นเมืองกลางก่อนครับพอเมืองกลางแตกแล้วนะครับคุณจะสามารถไปตีทางซ้ายหรือจะเป็นขวาหรือจะเป็นตรงกลางเลยก็ได้ครับเลือกเอาได้เลยว่าจะไปตีตรงไหนครับแต่ว่าตรงกลางแตกยากหน่อยถามว่าแตกยากตรงไหนนะครับเพราะว่าเมืองกลางในสุดนะครับกันได้หลายคนมากครับนี่ครับสามารถกันได้หลายคนมากๆเมืองกลางในสุดนะครับตรงนี้แล้วก็คะแนนนี้มาจากไหนนะครับผมให้ดูเป็นบ้านผมแทนแล้วกัน คะแนนนะครับมาจากตรงนี้ครับบ้านรอบๆนอกๆนะครับจะได้200ต่อนาทีทุกครั้งที่ถ้าเกิดคุณตีเขาแตกไปแล้วก็ตรงกลางใหญ่นะครับจะได้600ต่อนาทีครับส่วนบ้านในครับจะได้เพิ่มขึ้นมาหน่อยครับบ้านในตรงนี้ บ้านในตรงนี้เป็นสีแดงดังนั้นแล้วจะได้900ต่อนาทีครับและส่วนบ้านใหญ่สุดนะครับจะได้ในส่วนของตัว 1,000 ต่อนาทีครับถ้าคุณแตกตีแตกได้ก็ได้ 1,000 ต่อ1นาทีไปเลยโอ้แล้วก็อย่างที่สำคัญนะครับตรงนี้ผมพูดตกไปแล้วก็มาอัดให้ทีหลังนะครับ โดยโหมดนี้นะครับแต่ละหลังนะครับจะมีในส่วนของตัว buff ของป้อมแต่ละป้อมด้วยนะครับต่างกันไปโดยนี้จะเป็น buff ของป้อมนะครับเสือติดปีกเมื่อรอบๆข้างนะครับมีบ้านทั้งหมด0หลัง1หลัง2หลังและ3หลังนะครับจะได้รับพลังโจมตีอย่างนี้ก็คือถ้าเกิดมีอยู่แค่0หลังก็จะเหลือแค่ 20% 1หลังจะได้ 40% แล้วก็2หลังจะได้ 70% ดังนั้นแล้วถ้าเกิดตีรอบๆข้างยังไม่แตกนะครับแล้วเหลือแล้วมาตีตรงกลางนะครับ ฝ่ายที่ป้องกันอยู่เขาจะได้รับ status เหล่านี้เพิ่มขึ้นไปครับเป็น HP Def แล้วก็ ATK ครับ ซึ่งถ้าเกิดโทษสถานหนักอันนี้คืออะไรถ้าเกิดว่ากำแพง โอเคถ้าเกิดกำแพงเหล่านี้นะครับยังอยู่เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถดูได้เลยครับว่าอะไรอยู่บ้างนะครับ โดยถ้าเกิดยังอยู่นะครับตรงนี้จะทำให้ทีมเราได้ buff มาตรงนี้ไปถ้าเกิดเขาไม่ได้ตัดตรงนี้เราทิ้งนะครับเราได้ buff เหล่านี้มาทันทีครับดังนั้นแล้วก็ใครที่แข็งๆครับมาเฝ้าบ้านกลางแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะครับลงบ้านริมก็ได้จริงๆแล้วอยากจะเอาตัวแข็งมาลงบ้านริมก็ได้ครับไม่มีปัญหาเหมือนกันแต่มันจะไม่มีตัวให้คนพลังน้อยๆเขาลงเอาแต่นั้นแล้วคนน้อยๆก็ไปอยู่แถวแนวหน้าแหละครับแล้วก็แนวหลังให้พลังดีๆเขาอยู่กันหรือ คนแนวดีๆจะไปอยู่บ้านในอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ดังนั้นเราก็เลือกตามสะดวกครับแต่ว่ามันตียากหน่อยครับเพราะว่าอันดับแรกสุดนะครับวิธีการตีเมืองก็คือคุณจะต้องเจาะกำแพงที่มีคะแนนอยู่ที่50ต่อนาทีครับโดยกำแพงเนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณไม่ได้ลงทีมป้องกันไว้เลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว ทหารรักษาเมืองครับและทหารนี้นะครับตัวละครเราสามารถตีซ้ำได้เรื่อยๆครับจนกว่ามันจะตายเลย โดยตีลดนะครับครั้งละ300เท่านั้นครับอันนี้ก็จะเป็นข้อที่ยากนิดหน่อยนะครับจะต้องเอาตัวพลังน้อยๆผมแนะนำแบบพลังน้อยๆครับตีคนไม่ไหวมาตีป้อมได้ครับตีตรงนี้ได้เพราะว่า ถ้าคุณไปตีคนแล้วตีแพ้นะครับเขาจะเสียแค่120ต่อ1ทีมถ้าคุณแพ้1ทีมเสีย120เขาแพ้2ทีมเขาเสียแค่240ถ้าผมนับไม่พลาดหรือว่าดูไม่พลาดนะครับเพราะบางทีผมคำนวณคะแนนแล้วมันก็ไม่ใช่อย่างที่คิดแล้วก็ถ้าเกิดคุณชนะ2รอบนะครับชนะ1ทีมลบ300ชนะ2ทีมลบ300ครับโดยการแข่งนะครับมีทั้งหมด3ทีม ถ้าคุณชนะ2ใน3เกมคือชนะเลยแล้วก็จบที่เขาลดพลังกายกำลังทหารไปแค่600ครับดังนั้นแล้วก็คิดดีๆก่อนจะตีครับว่าจะตีใครอะไรยังไงในส่วนของต่อไปนะครับผมจะให้ดูประวัติการต่อสู้ของผมแล้วกันว่า อะไรยังไงถ้าเกิดเห็นคนพลัง600นะครับแล้วคุณคิดว่าถ้าคุณสามารถชนะเขาได้แล้วลดแต้มเขาได้เขาแต่อันนี้คือเหมือนไม่แน่ใจว่าเขาทำอะไรไม่ครบสักอย่างอาจจะ ผมไม่แน่ใจนะเนี่ยพลังงานแค่600เองครับก็คือตี1ทีผมเจาะเขาหายไปเลยครับนั้นแล้วก็ดูดีๆครับถ้าชนะได้แล้วกวาดทีเดียวหายภาวนาเราพยายามตีคนอย่างนี้ให้ชนะ2ทีครับก็คือคนที่พลังแค่600เนี่ยมันจะไม่ต้องเสียแต้มของคนอื่นมาลงในส่วนของตรงนี้นะครับ ในส่วนของ gameplay นะครับก็คุณจะต้องจัดทีม3ทีมครับผมจะให้ดูวิธีการจัดแล้วกัน โดยทีม3ทีมนะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะสามารถเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนอะไรพวกนี้ได้ตลอดเวลาครับแล้วก็ก่อนต่อสู้อีกทีนะครับเวลาคุณกดเข้าไปต่อสู้ผมจะให้ดูแล้วกันเวลากดโจมตีนะครับคุณจะสังเกตเห็นแถบลงมือแถบทีมทางซ้ายมือครับสามารถปรับได้ว่าให้ทีมนี้ไปอยู่ตรงนี้หรือว่าทีมนี้ไปอยู่ตรงนี้ได้โดยไม่ต้องไปนั่งแบบโอเคจัดตัวละครใส่ใหม่เฮ้ยเหนื่อยจังเลยจะแก้ทีมอีกฝั่งหนึ่งทำไมมันยากอย่างนี้เปล่าครับคุณก็แค่กดขึ้นลงตรงนี้ครับ ก็ที่ว่าแบบเมื่อกี้แล้วครับก็คือคุณสามารถสับตำแหน่งขึ้นลงได้โดยไม่ต้องไปเสียเวลาแบบนั่งจัดทีมย้ายขึ้นย้ายใหม่ย้ายตัวไปย้ายตัวมานะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงนี้แล้วกันเนื่องจากว่ามันอาจจะยังไม่สมบูรณ์ 100% นะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมใครยังไม่ได้ติดตามฝากติดตามด้วยครับคลิปนี้พูดไวครับแต่ว่าพยายามรวบยอดให้มันเล็กน้อยที่สุดแล้วกันเพราะว่ากิจกรรมมันไม่ค่อยมีอะไรมากแต่ว่าตีอันตรายนะครับโดยบ้านหลังพวกนี้นะครับที่ผมเล็กน้อยแล้วกันบ้านหลังพวกนี้นะครับคุณจะเห็นว่ามีตัวละครต้าหมิงเอ้อหมิงหรือว่ามังกรหรือลิงพวกนี้นะครับคุณเข้าไปแล้วคุณจะเจอบอสเป็นตัวนี้ด้วย ดังนั้นแล้วก็ถ้าเกิดใครไม่ไหวจริงๆก็ตีทหารครับแต่ถ้าตีไหวก็ได้หรือเจอซาก150อะไรเงี้ยคุณจะแพ้2ทีผมคิดว่าน่าจะหายพอดีนะครับดังนั้นแล้วก็สู้ๆครับ สำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับโชคดีครับไปแล้วบ๊ายบายบึ้นๆ แล้วก็ที่สำคัญนะครับอันนี้ผมมาอัดเพิ่มไม่หลังคนที่เราตีไปแล้วไม่สามารถตีซ้ำได้นะครับผมเพิ่งเจอมาเมื่อกี้ ก็จะเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆให้บางทีเสียงอาจจะไม่ตรงกันกับที่อัดมานะครับเพราะว่าบางทีผมอัดมาเพิ่มแล้วก็เอามาใส่ใหม่ครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกไปเราไม่สามารถเอาตัวละครของเราไปตีทีมที่เราเคยตีแล้วได้นะครับหรือคือทั้งทีมเราแหละไม่ต้องใช่ตัวละครเรานั่นแหละประมาณนั้นครับดังนั้นเราก็คิดดีๆก่อนว่าจะตีอะไรยังไงถ้าเกิดคุณเอาตัวเด็กไปตีแล้วแบบเขาไม่ไหวจริงๆคือ คุณก็ถือว่าไม่ได้ต่ออะไรเขามากครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ